สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะแม่หนูปากแดงมาเพราะว่าข่าวดีมากๆข่าวดีสุดๆไม่คิดไม่ฝันเลยว่า อี พี ก่อนเตรียมตัวนะคะตั้งครรภ์ว่าแบบต้องเตรียมตัวยังไงกินยังไงแล้วนะคะไม่เชื่อเลยนะคะว่าวันนี้เราจะได้มาทำ อี พี แม่หนูปากแดงมีน้องแล้วอุ้ยเสียงดังไปนิดนึงนะคะไม่ได้นะคะเพราะว่า อี พี วันนี้นะคะเราตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์พ่อหนูเราเนี่ยก็อยากมี moment เหมือนคนอื่นเขาแบบว่าอยากเห็นแบบสามีแบบดีใจตอนแบบเอ้ยรู้ว่าเรามีน้องแล้วเขาจะแบบสีหน้าเขาจะเป็นยังไงท้องแรกเนี่ยคือพ่อหนูเนี่ยหลังจากที่ตรวจเสร็จแล้วเอาไปดูเลยแล้วเขาก็แบบรู้เลยคือเรายังไม่ทันได้เซอร์ไพรส์เลยนะแต่ว่าท้องเนี่ยแม่หนูตั้งใจว่าเราจะอุบเก็บเป็นความลับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ baby number two ของเรานะคะแล้วเราก็ยังมีอาหงอาหารนะคะที่แม่หนูเตรียมมาให้พ่อหนูนั่นเองพ่อหนูเนี่ยยังไม่เห็นอะไรเลยนะคะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยแม่หนูเนี่ยลงมาจัดแจงเนี่ยตั้งแต่เช้าแหละแต่ว่ามันใช้เวลาไม่ได้นานมากนะเพราะว่าของเนี่ยมันก็เป็นของที่แบบไม่ได้ยากอะไรมากทุกคนคือแค่แบบใส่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 แบบจัดๆเดี๋ยวเราจะปิดตานะคะแล้วก็พาพ่อหนูเนี่ยมาเซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกันหนึ่งในเซอร์ไพรส์ของเรานะคะวันนี้นะคะก็คือกุ้งเผานั่นเองนะคะทุกคนคือตัวใหญ่มากตอนนี้มันไม่ใช่หน้ากุ้งเนาะทุกคนมันเป็นหน้าฝนนั่นเองเนาะแล้วกุ้งเนี่ยที่ได้เนี่ยส่วนมากแล้วมันก็จะเป็นไซส์แบบเล็กๆถือว่าใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับฤดูเนี่ยทุกคนที่ไม่ใช่ฤดูกุ้งเท่าหนูเนี่ยไม่สบายมาประมาณสามวันแล้วนะคือเป็นผื่นอะไรไม่รู้เนี่ยคือเหมือนแบบไปไซต์งานบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็คือแบบไปแพ้อากาศแพ้ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยผื่นเนี่ยมันก็เลยขึ้นแบบเต็มคอเลยนะคะเขาก็เลยทานยาแล้วเขาก็นอนพักอยู่นั่นเอง อย่าให้มันแห้งเกินไปนะคะทุกคนไม่งั้นเนื้อมันเนี่ยจะไม่ฉ่ำไม่เด้งดึงไม่ใช่มีแค่จานเดียวนะคะทุกคนมีหลายจานนะเมื่อกี้จานที่สองเนาะแล้วก็อันนี้เป็นจานที่สามนะคะทุกคนคือมีสามจานนั่นเองค่ะวันนี้คือจะกินกันให้พุงกางกันไปเลยข้างหนึ่งและนี่นะคะก็คือเมนูนะคะโอชาของเราอีกเมนูหนึ่งนะคะนั่นก็คือโทมาฮอกเราก็โรยเกลือไปนะทุกคนอ้าว พริกไทยนะคะ ให้ทุกคนดู ใหญ่มาก อืม ลงไปแล้วชิ้นใหญ่มากทุกคนคือดูเนื้อดิแล้วคือดูลายนะคะสวยงามมาก อันนี้คือพ่อหนูนี่เห็นแล้วต้องกรี๊ดแน่ๆเลยคือแม่หนูเนี่ยเป็นคนไม่ได้แบบชอบกินเนื้ออะไรขนาดนั้นนะคือเราเห็นแล้วเรายังกรี๊ดเลยทุกคนคือดูเนื้อมันดีแล้วก็ดูความฉ่ำของเนื้อนะคะแล้วก็ดูลายเนื้อของมันคือน่าทานมากๆเลยบอกเลยนะคะว่าบนโลกใบนี้ยังไม่มีใครรู้เก็บเป็นความลับคนเดียวจริงๆคือแบบมันเป็นอะไรที่เคยการเก็บความลับอะไรที่ยากมากเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาใครที่มีความลับไม่ต้องมาให้แม่หนูเก็บนะแม่หนูทำไม่ได้จริงๆนี่คือเกือบหลุดไปหลายรอบแล้วนะคะแต่ด้วยความแบบ ยุบหนอพองหนอคือเราต้องเก็บให้มิดของเนี่ยที่สั่งไปนะคะ ที่ตั้งใจจะเอามาเซอร์ไพรส์ตรงนี้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเนี่ยกลางสนามหญ้าเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูพร้อมๆกัน ตอนแรกนี่คือแม่หนูคือท้อแท้แล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันไม่ขึ้นสองขีดเลย จนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคือ ห้า วันที่แล้วก่อนที่จะไปทำธุระเนี่ยก็คือตรวจรอบเช้านะคะ เพราะว่ารอบเช้าเนี่ยมันจะเป็นรอบที่ เอช ซี จี นะคะขึ้นสูงสุด เฮ้ย มันมีแบบขีดแบบสองขีดจางๆด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ นั่นก็เลยมันเป็นวันแรกนะคะ วินาทีแรกเนี่ยที่แม่หนูรู้นั่นเอง อันนี้พูดไปแบบเหนื่อยไป ช่วงนี้จะเหนื่อยง่ายเป็นพิเศษนะคะ เป็นกล่องนะคะตัวอักษรนะคะ เป็นเขียนว่า baby นั่นเองนะคะทุกคน แล้วข้างในเนี่ยลูกโป่งเนี่ยแม่หนูก็ให้คนที่บ้านเนี่ยสูบลูกโป่งทิ้งเอาไว้ตั้งแต่วันจันทร์ มันเป็นกล่องเนี่ยสำเร็จรูปนะคะ เราแค่มาแบบประกอบนิดนึงนะ พอเราใช้เลิกใช้นะคะ เราก็unfold มานะคะ เราก็สามารถเก็บเอาไว้ได้ ซึ่งตั้งใจจะเก็บเอาไว้ในวันคลอดด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะเอาไปเป็น prop นะคะ ที่โรงพยาบาลนั่นเอง แล้วก็อันนี้นะคะคือชอบมากๆเลยนะคะ เป็นกระดาน letter board นั่นเองนะ จริงๆเราอยากได้มานานมาก แต่ว่าตอนท้องน้องอาทูเนี่ยตอนนั้นไม่ได้ซื้อนะคะ ซื้อไม่ทันแล้วอีกแป๊บนึงก็คือคลอดแล้ว อ้าวตกไปแล้วตั้งครรภ์อย่าตกสิลูกเป็นเด็กดีหน่อย เดี๋ยวป๊าป๊าเขามาดูแล้วเดี๋ยวเขาไม่เห็นหนูนะ แล้วก็มีเจ้าตัวเล็กของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ ไว้ say hi ป๊าป๊านั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ลูกว่าป๊าป๊าเนี่ยเขาจะรับขวัญหนูเนี่ยเป็นเงินกี่ล้านนั่นเองนะคะ อย่ามองว่าแม่หนูเป็นคนเห็นแก่เงินนะคะ ทุกคนจริงๆแล้วแบบมันก็เป็นทุนการศึกษาลูกอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าพ่อหนูเนี่ยเขาก็มีของขวัญรับขวัญเนี่ย อาร์ ทู ไปแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวน้องคนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพ่อหนูเนี่ยจะรับขวัญด้วยเงินหรือว่าเป็นของขวัญอะไร เป็นคนคิดคำเองนะคะ ก็พยายาม search อยู่นานเลยเนาะว่าเออเราจะเขียนเป็นประโยคอะไรดี แต่แม่หนูมองว่าเออก็basic ไปเลยนะคะว่า hello dad I can't wait to meet you นะคะ ก็เป็น April สองพันยี่สิบสอง นั่นเองอดใจรอไม่ไหวแล้วนะคะ ที่จะได้เจอป๊าป๊านั่นเองค่ะ จริงๆเขาบอกว่าคนท้องห้ามยกของหนักนะคะ แม่หนูจะใช้วิธีลากเอา เดี๋ยวเราจะปิดม่านลงทางด้านหลังนะคะ เพราะว่าเวลาพ่อหนูลงมาเนี่ยจะได้มองไม่เห็นถึงแม้ว่าเราจะปิดตาเราก็จะปิดม่านด้วยนั่นเองค่ะ แม่หนูเนี่ยคือใช้ที่ตรวจมาค่อนข้างแบบทุกวัน อันแรกแรกเริ่มเลยที่แม่หนูเนี่ยเจอน้องเนาะ อันนี้คือมันจางมากๆเลยนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคน แล้วก็แม่หนูก็เลยใช้อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ทุกคน ยี่ห้อหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะ แต่ว่าเนื่องจากบางแบรนด์บางยี่ห้อเนี่ยความ sensitive ของมันในการจับค่า เอช ซี จี มันต่างกัน มันก็จะเข้มหรือจางเนี่ยไม่เท่ากันนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วว่าอันเนี้ยมันขึ้นขีดนะคะทุกคน จริงๆแล้วมันขึ้นขีด แต่ขีดมันเนี่ยจาง มากทุกคนอาจจะไม่เห็นแต่ว่าถ้าแม่หนูมองอ่ะแม่หนูจะเห็นแต่ว่ามันต้องใช้แบบสายตามองจริงๆแล้วก็ต้องแบบใช้แบบแสงไฟที่ค่อนข้างแบบสว่างอย่างแสงธรรมชาติเนี่ยจะเห็นนะคะอันนี้เป็นอันที่แม่หนูเนี่ยใช้หลอกพ่อหนูใช้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะปิดปิดบังพ่อหนูไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยยังไม่ขึ้นสองขีดเลยนะคะพ่อหนูเขาก็จะเห็นว่าอันเนี้ยมันยังไม่ขึ้นเลยมาตลอดแบบ สี่ห้า วันที่ผ่านมาเอ้ามันยังไม่ขึ้นเลยเราคือคิดดูนะสงสารพ่อหนูมากอะเวลาเขาถามว่าเอายังไม่ขึ้นอีกหรอยังไม่ขึ้นอีกหรอคือเขาก็จะซึมคือตัวเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเราแบบตั้งท้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังแบบยังอยากเก็บอยู่อะอุตส่าห์เก็บมาตั้งหลายวันแล้วมันอีกแค่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยในที่สุดนะคะก็ถึงวันนี้นั่นเองค่ะ หายดีขึ้นแล้วนี่ไหนดูผื่น ดีขึ้นแล้วนี่นะคะทุกคนผื่นที่บอกนะว่าแบบแพ้น่าจะแพ้แบบพวกฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปไซต์งานแต่ว่าจริงๆแล้ววันแรกๆเนี่ยคือมีทั่วคอเลยแต่ว่าตอนนี้นี่คือหายแบบดีขึ้นประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าก็ยังมีรอยแบบด่างๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่ข้างนี้ดีขึ้นเยอะแล้วนี่เฮ้ยหายใจออกไหมเนี่ยหายใจออกไหมเนี่ย
หายใจออกไหมเนี่ย
โอ้ป๊าป๊าเดินจับมือลูกนี่อาทูเดินนำป๊าป๊าหน่อยลูก อ่ะเดินนำป๊าป๊าหน่อยหายถูกไหม ไม่ใช่ปะพี่ทูปะ ปะเดินนำป๊าป๊าไปเร็วปะเราไปดูเร็วไม่เกี่ยวกูไว้ระวังเนินระวังเนินลืมบอกอะ
เธอท้องเหรอเธอท้องเหรอ
ท้อง <laughs> ท้องแล้วไม่ต้องปิดตาด้วยอะ
ท้องแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
หนึ่งอาทูอะดึงอาทูดึงไปอาทูอาทูดึงอะทูดึงไป เอ๊
มันคือครบสองขวบเหรอ
ดูดีๆอาทูสองขวบอะไรล่ะอาทูไม่ได้เกิดเดือนนี้ ปิดไว้ไงไม่ให้ตัวเองรู้ไง
ทำไมเนาะ ดีใจมากเลย
น้องน้องน้องอยู่ไหน
คิดน้องยัง
อื
เอ้ยนี่สอนลูกมาดีนะเนี่ย
ม สอนทุกวันซ้อมไหม
ทำไมมันแฟบแล้วล่ะ
มันแฟบแล้วเพราะว่าให้พี่จอนเป่าลูกโป่งตั้งแต่สองสามวันที่แล้วระแคะระคายมาว่าเขาแบบกำลังโกหกอะไรอยู่แต่ตัวเองแบบก็เชื่อเขาไงเขาบอกว่ายังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นตัวเองก็เชื่อเขา
ละละแคะระคาย นี่เป็นครั้งแรกที่เซอร์ไพรส์สำเร็จไปให้กล้องดูสิ
ไม่ยังผื่นตัวเองยังขึ้นอยู่เลยนะเนี่ยต้องไปทายา
อืม
รับเป็นบัตรเครดิตนะคะแล้วก็รับเป็นเช็คแล้วก็รับเป็นเงินสดนะคะ
เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยเพิ่งได้มาประมาณสี่ห้าวันที่แล้ว
จริงเหรอ เซอร์ไพรส์เขาเหรอนาฬิกาอีกเละ
ใช่ก็ถือว่าเก็บไว้ให้อาทูเรือนหนึ่งลูกคนเล็กอีกอันอีกอันหนึ่ง
อะถ้ารู้ว่าเป็นผู้หญิงอะ เดี๋ยวเทปต่อไปจะมาเปิดแล้วกันค่าน้ำนมแม่ด้วย
โอเคได้ อันนั้นนอกรอบให้หมื่นหนึ่ง
เวลาคนแบบชอบถามนะคะว่าแบบพ่อหนูเนี่ยเซอร์ไพรส์แบบว่าให้เงินเท่าไหร่บ้างให้อะไรเท่าไหร่บ้างให้เงินเดือนเท่าไหร่บ้างนะคะบอกเลยนะคะว่าเนี่ยให้ไม่เยอะเลยทุกคน หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ
ปีนี้ทำบ้านปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
โอเคทุกคนอันนี้เป็นคำสัญญาแล้วนะคะ อุ้ย มามาต้องซื้อใหม่แล้วว่าหนูทำเละหมดเลยอะ เนี่ย ดู อ่ะ